สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ทางบ้านทุกท่านนะครับ ผมขอต้อนรับเข้าสู่ทางช่องโอปอพารวยปอพารวยปออีไตนะครับผมครับวันนี้เราจะมาตามแนวทางของเจ๊นุชใน FC นะครับวันนี้ก็มีทีมงานนะมาจาก อีสานใต้นะครับผม มาขอโชคขอลาภไปพร้อมๆกันเนาะ FC เนาะมาโดยไม่ได้นัดหมายนะครับผมวันนี้ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนะครับ เสียงดังรบกวนนะเพราะว่าข้างๆที่เขามาไถที่พอดีนะครับก็จะมีเสียงรถไถนะครับผมเอาโอเคครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนาะเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยสอบถามแนวทางของเจ้นุชกันครับว่าชุด 3 ตัวของเจ้นุชจะได้ตัวไหนนะครับกำลัง ขอปูอยู่นะครับเนาะ ครับผม นี่นะขอปูอยู่นะครับขอ วันนี้เลิก งามยามดีนะครับมาขอโชคขอลาภปูชุด 3 ตัว
เปียงเปียงเด้อ
ถ้าไม่มีเสียงรถไถนี่จะไอ้นี่มากเลยนะเนาะ
เปียงเปียงเปียงเด้อปู
ยังไงเจ๊
ขอตรงๆเด้อ
เป๊ะเป๊ะเด้อบ่นี่
ครับ
เสียง
ขอตรงๆเด้อปู่เด้อ
ขอเป้งขอสามตัวตรงๆเลย
สามตัวทั้งสองตัว
อยากสร้างเวียงสร้างว่างก็ได้
โอ้
มาตรงๆไปเลย
หลังจากที่ต่องวดไปแล้ว ได้ตัวไหนนะเจ๊
ฮะ
ที่ต่องวดไป 2 ตัวได้ตัวไหนนะ
สองตัวได้68
68
68
กับ 98 เนาะ
แมน
หลังจากที่ต่องวดกันไปนะครับ
ได้68
วันนี้จะเป็นชุด 3 ตัวเลยเจ๊
วันนี้เป็นชุดสามตัว
ขอกี่งวดครับ
10 งวด
10 งวด
งวด
งวดเมื่อกี้ไม่ได้ตัดเนาะ
ไม่ได้ตัดเลย
ตัวไหนนะ
สองโอ้ย
ตัวไหน
153ไม่ได้ตัดจังหวะ
โอ้
เสียดายหลาย
เสียดายหลาย วันนี้ตัดให้เขาด้วยนะเจ๊นะ
งวดนี้เลยตัดให้เลย
ครับ
ต้องตัดยากเลยตัดให้พร้อมเลย
เดี๋ยวรอเวลาเนาะเจ๊เนาะ
จ้ะ
รอเวลาบ่เจ๊
รอเวลาบ่เจ๊
รอเวลาแป๊บหนึ่ง
ครับผม เอาเจ๊
10 งวดจ้ะ
จะให้ทั้งหมด10 งวดติดแม่นบ่จ๊ะ
จ้ะ10 งวดติด
โอ้
เข้ามาแล้ว2 งวดใช่ไหม
ใช่นี่งวดที่สาม
งวดนี้จะเป็นงวดที่3นะคะ FC
งวดแล้ว
งวดแรกเข้าตัวไหนเจ๊
865
3 ตัวแตก
จ้ะ
865งวดที่2
13
13
แต่เราไม่ตัดเฉยๆมัน153นั่นแหละแต่เราไม่ตัดออกเป็นสองตัวเฉย
ได้มา3 ตัว
จ้ะ
แต่ตัดไปที่โชคที่หมาน
จ้ะ
นี่นี่เอฟทำพิธีเหรอคะ
ก็อยู่อะ ยกออกไปหน่อยนะครับ
ทำพิธีขอปู่ใช่ไหมเจ๊
FC นะ
ได้
ขอบคุณครับ
เวลาพอดีนะคะเจ๊นุชนะ ทำพิธีเนาะ
มากันโดยไม่ได้นัดหมายนะวันนี้เนาะ
ไม่ได้นัดหมายนะครับ
ไม่ใช่จะเข้าเหรอหึ
เป็นความโชคดีของ
หูว่าสิเอาเลขวะนี่
ของ FC
มาไม่ได้นัดหมายนะครับ
โอ้น่าจะใกล้
ฮู้ว่าสิเอาเลขแล้วเนาะถึงมา
อืม
บ่ฮู้สิมาจังได
โอ้ย โอ้ว่าสิเอาเลข
อ่ะ
นั่งทางในรู้เลยมันบ่
สวัสดีนะครับ
นั่งทางในแต่สุรินทร์แล้ว
ทางไลฟ์สดนะครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับ
ไม่หูเลย
คุณสุพัฒน์มาแล้ว
มาจาก
สวัสดีครับผม
ไกลเลยเนาะ บุรีรัมย์สุรินทร์
วันนี้ผมดิ่งจากบุรีรัมย์เลยนะครับถึงอุดร
อืม
โอ้
สวัสดี FC นะคะสำหรับท่านไหนที่ติดตามนะคะในสอง งวดแรกเนาะ ก็3 ตัวแตกงวดที่สองก็คือ 13อันนี้งวดที่สามค่ะ
รอนะครับ
เอ้า รู้อะไร
นั่งเลย
ยังคือเว้าเองคือเว้าเอง
เสียงอะไรล่ะ
โทรศัพท์จังบอกนี่
อ่ะ ครับรอนะครับเด้อเพราะว่าเป็นต้องรอให้มันค่ำก่อนเนาะมันจะทำพิธีนะครับ แอดกับมาถ่าไปเว้นอยู่ เป็นถึงจะเริ่มพิธีนะครับ
แม่เอาเงินมาบาทหนึ่ง เหรียญบาทมาใส่เหรียญ
เงินบาทหนึ่งนะ
นั่งได้วันนี้
นั่งเลยจ้ะ
นั่งเลยครับ
เอาหยังเอาเหรียญบาทบาทเดียวบ่
อ่า
นี่เอาบาทหนึ่ง
ใส่ ได้ไปดิ เลยอธิษฐาน
อยู่จังหวัดไหนกันคะอยู่จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะโอเวอร์แมน <laughs> อุดร พูดผิด เจ้นุชอยู่อุดรนะคะ FC
เจ๊ตังอยู่ไหน
อยู่เจ๊ตังอยู่กาฬสินธุ์เด้อพี่น้อง
ไม่ใช่เจ๊ตังก็อยู่อุดรตอนนี้
ไม่ใช่เจ๊ตังอยู่อุดรนะคะ FC
แต่คนกาฬสินธุ์
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ รัตนะตะเยปะมาเทนะทวาราตเยนะกตังสัพพังอภราตังกมตุโนพันเตสินธรรมจาริเยปะมาเทนะทวารัตเยนะกตังสัพพังอภราตัง ธรรมะทุโนพันเตอาจาริเยปะมาเทนะทวารัตเยนะกตังสัพพังอภราตังขมตุโนพันเต สาธุคุณพระศรีรัตนตรัยคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คุณศีลคุณธรรมคุณครูบาอาจารย์หากข้าพเจ้าได้ล่วงเกินด้วยกายก็ดีด้วยใจก็ดี ด้วยวาจาก็ดีขอให้คุณพระศรีรัตนตรัยคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คุณศีลคุณธรรมคุณครูบาอาจารย์ โปรดอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้าณบัดนี้ด้วยเถิดสาธุ สาธุ นะโมตัสสะ วิสาระโพยังอัตถิโยติสาธุกันโยสาธุโนกาสะวันทามิพันเตคติโยติกันโยสาธุโนกาสะวันทามิพันเตคติโยติกันโยสาธุโนกาสาวันทามิพันเตคติโยติสาธุ ปู่เอ้ยปู่เจ้าที่เจ้าทางปู่เจ้าญา เมืองรับแร่ปู่แปดศอกญาแปดศอกปู่ฤาษี ปู่พญานาคญาพญานาคพระแม่น้อยธรณีภูมิเจ้าที่เจ้าทาน ปู่องค์ดำที่อยู่สถานที่แห่งนี้ ข้าพเจ้ามาพร้อมเจนุชมื้อนี้มาขอโชคขอลาภขอโชคขอหมาน ลูกอยากได้งวดวันที่ 16 กันยายน 2568 งวดที่แล้วคันเชื่อปู่เชื่อย่าก็รวยแล้วล่ะ13เมืองเกิ่งเมืองเกิ่งก็บ่เสีย งวดนี้ลูกขอ3ตัวคันแม่มันสิออกตัวใดก็ให้ เบิกทรัพย์กับเจนุชได้เห็นตัวเดียวกัน อย่าได้ผิดได้เพี้ยนได้คาดกันเด้อมื้อนี้สิขอจ๊ะจ๊ะจังจัง3ตัวขอดอกไม้สวรรค์ ลงมาแปลเป็นเงินเป็นทองลูกสิไปแลกเอาเป็นเงินมาเฮ็ดมาสร้างเวียงวังพญานาคแห่งนี้เด้อลูกสิเฮ็ดให้สำเร็จเด้อปู่เอ้ยย่าเอ้ยตามสัจจาวาจา ขอให้เห็นเลขแม่นเด้อปู่เอ้ยสาธุเด้อปู่ทำปัน ดลบันดาลให้ลูกให้หลานคุ้มครองลูกหลานเด้อสาธุ นะโมตัสสะคัจฉังกรณีโยสาธุโนพันเตคัสสานิเกสาโลมานะขาทันตาจะสะหังนุกาหังนุกาอนิกาอันตรายาปิวินาสันตุอเสสโต ยัตโนยัตนังยัตตังยัตติอุอุอิปริวันตะพันเตสังโฆนะโมพุทธายะ สาธุสาธุข้าพเจ้าขออัญเชิญเทพยดาเจ้าทั้งหลายผู้มีฤทธิ์มีเดช ที่มีอำนาจฤทธิเดชทรงเดชทรงผลให้ลูกซองเห็นตัวเลขในมือนี้วันนี้ลงมาซอยลูกซอยหลาน3ตัวตรง3ตัวตรงจงเปิดให้ลูกให้หลานได้จัก10งวดเด้อปู่เด้องาเด้อลูกสิถ้าได้10งวดลูกก็สิเศร้าขอดอก ขอให้ลูกได้เฮ็ดได้สร้างให้มันแล้วมันทั่วซะเด้อปู่เด้อนับจากมือนี้เป็นงวดที่1เด้อลูกห้องกะกังผู้ตั้งค่ายขึ้นขอเป็นงวดแรกเด้อปู่เอ้ยเอาสัดเจนเจนตรงตรง3ตัวตรงตรงจัก10งวดเด้อสาธุสาธุสาธุข้าพเจ้าขออัญเชิญปู่พญานาคงาพญานาคอัญเชิญปู่สมเป่าทรัพย์ปู่แปดศอกงาแปดศอกปู่องค์ดำ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปู่ที่อยู่สถานที่แห่งนี้ที่ย่างไปย่างมาให้คนเห็นอยู่ตลอดเวลาเมื่อนี้ลูกหลานสัมผัสได้แล้วขอให้เปิดโชคเปิดลาภให้ลูกในเด้อลูกบ่ได้มาลบมาลูเด้อมื้อนี้เปิดดวงดำดวงด้วยด้วยนะชาลิติ อุอะมหาดักรยาตระโอมคยตระกะอิตบรคยตะขยตบรเอตบะขยตบรยาสังไสเวียนมุ่นเรียกมุ่นคุณมุ่นคุณกลคุณคาถาอย่าได้ไปไกลจากตัวกูโอมประสิทธิแก่กูโอมสวะหะ ขออนุญาตเด้อคุณครูบาอาจารย์ เออลูกว่าเฮ็ดเจ็บเด้อบาดนี้ลูกเฮ็ดค่อยๆพอได้ เดี๋ยวเห็นตัวเลขเด้อปูเด้อ เอามองมอๆนี่เนาะปูเนาะ ขอสามตัวตรง10 งวดท้ายรางวัลที่หนึ่งเด้ออย่าไปออกออมสินอย่าไปออกธนาคารให้ออก3 โมง 4 โมงพุ่นน่ะ ห้ามไปออมสินเป็นเด็ดขาด ออมสินน่ะมันบ่ได้เงินไปธนาคารมันบ่ได้เงินลูกบ่ได้ซื้อ ลูกสิซื้อลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ถ้าได้รางวัลที่หนึ่งจบข่าวงวดเดียวจอดเลยบ่ขออีก ปู่ก็สิบ่เจ็บบ่ได้มาถูเด้อบาดนี้
เจนุช
เดี๋ยวได้จักหน่อยก่อน
จักหน่อยครับ งวดที่แล้ว14ไปออมสินนะครับ
บาดนี้เขียนได้อย่าเห็นได้อย่าปากเด้อเจ้าเขียนเด้อเจน
จะไม่เขียนเลยติ
เด้อเจ้าเขียนใส่กระดาษ
จะไปแอบเขียนคนเดียวเลยเด้อเจ๊
แอบเขียนคนเดียวแล้วจังมาเปิดใส่กันคันตัวเดียวกันแสดงว่าแม่น
จะเห็นเป็นตัวไหน
เอาสามตัวเด้อ มันก็สิเขียนดีละ
ซองแล้วบอก
เห็นแล้วบ่เจ๊
เจ้าซ่อง
ซองเลย
เจ้าก็ต้องใจฮ้อน
จะไปเขียนอยู่ไกลๆแล้วเจ๊
จะไปเขียนไกลๆเด้อเจ๊
อย่าเปิดให้คอยเห็นเด้อ
เจ้าพับมาดีๆเลยเด้อ
เบิ่งคักๆเจ้าอย่าใจฮ้อน
เจนุชซองแล้วครับพี่น้อง
ใจเย็น
ดูว่าจะเห็นตรงกันไหม
เพื่อ FC
เห็นตัวเดียวกันไหม
ทุกครั้งที่ได้3ตัวก็ได้มาจากการส่อง
ๆเอาอยู่นี่ร้านเห็นตรงกันก็เอาสินะ
เดี๋ยวเจนุชเห็นแล้วก็จะเขียนลงในกระดาษ
เห็นแล้วหันมาบอก
ถ้าได้ตัวไหนอย่างไรนะครับเจนุชเห็นเป็นตัวไหนนะครับเดี๋ยวจะเขียนให้ดู
เจนุชตอนนี้
รอเด้อพี่น้องรอรอ
ที่สามนะ จะขอ10 งวดนะครับที่นี่ แต่ถ้าได้รางวัลที่หนึ่งก็จะหยุดขอเลย
พาไปเขียน
หันมาที่ก้อน เห็นไป
เห็นยัง
กูปากไว้ติเจ๊ เจ้าเห็นยัง
เอาไปเขียนเลยเจ๊ไปเขียนเอาไปแอบเขียนเลย
แอบเขียนเอา
เออมาเปิดใส่กันเลย
เปิดใส่กันเลยบาดนี้พี่น้อง
ใส่กันเลยนะครับ
อืม
เห็นแล้ว
เด้อ
เดี๋ยวขอ
เห็นตัวเดียวกัน
ซับดู
เจนุชไป
เบิ่งกันไปยาวๆเด้อพี่น้อง
เจนุชเห็นไปแล้วนะครับ ตอนนี้
รอรุ้นไปด้วยกันนะครับ
โอปอ
ขอให้เห็นเลขตรงกันเด้อเนาะ ว่าต้องเอาหลาย
เบิกทรัพย์
ต่างคน การซองนะคะรอดูว่าจะได้
จะได้ตัวไหนรอลุ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะเขียนใส่กระดาษให้เบิ้ง เดี๋ยวค่อยรอดูนะครับจะเขียนใส่กระดาษให้ดูเลยนะครับ
กันตรงกันนี่ตูดนอสามได้เลย
โอ้โห
นอกจากสามใส่
ตูดนอสาม
ตัวเดียวกัน ลาวกับ ถือว่าคนละตัว เดี๋ยว จะมาเขียน
สักครู่
เจนุชดีเขียนค่ะบ่ค่อยสิดีเขียนเด้อบัดนี้
อันนี้ก็รอเจนุชนะครับผมเจนุชตัดให้เพื่อนด้วย ตัดให้สองตัวด้วย
เดี๋ยวรอนะครับ
รอสักครู่ครับท่านผู้ชม
เหมือนรอบก่อนนะครับ
องค์ปู่องค์งาเป็นอยู่ทั้งคุณนะ
ไปเขียนเดี๋ยวก็ไปเขียนเพราะที่แล้วตรง ดูนะครับเพราะว่างวดที่แล้วถือว่า
เร็วได้เกียร์นุชแบตเตอรี่เขาจะมัดแล้ว
เร็วๆเด้อแบตข่อยสิเบิดแล้ววะ
เจนุช ไปใส่ล่ะ
48 845นะครับของเจนุชนะครับ
มีนุช845นะครับงวดนี้
ออกแต่แต่ละเจนุชเอ้ยสุยกันแต้มเดียวนึงแหม่
เจนุชเจนุช
845ของเจนุช845
845
ของเบิกทรัพย์
ของเบิกทรัพย์
นะลงได้ของเจนุชลงก่อนครับ
สุยเจ นุชแต้มหนึงค่ะได้46กับ44 3ตัว
ขึ้นไม้น้ำบ่เห็น
เอายกเลยยกข้างเลยเจ
พร้อมกัน
สุยเจนุชแต้มหนึ่ง เจนุชได้45บ่54ไปได้46ไหมเจ
845
ไปได้46ไหม
109กับ46กับ44
แสดงว่าเจนุช
หันหัวลง
กับตรงมันสิตรงตัวนี้เนาะ45 46เนาะมันสิคล้ายๆกันขึ้นแต้มหนึ่ง
แต้มเดียว
ต่างคนต่างเบิงต่างเห็นเนาะค่ะ แต่ว่า
หันจักหน้อยแน่ค่ะเบิก
มาทางนี้ครับ
อืม
ส่วนของเบิกทรัพย์ได้ 109 46 กับ 44 นะครับผม
ฟังเอา
กันด้วย 106 กับ 49 นะครับ ของเบิกทรัพย์นะครับ
คล้ายกันคือ45กับ46เนาะค่ะ
มาทางนี้นะเออมาทางนี้นิดนึงครับ
เดี๋ยวเอาไปเสี่ยงก่อนจังสิว่าฝันดีฝันบ่ดีเนาะค่ะเนาะ ว่าเจนุชสิฝันดีคือเก่าบ่ งวดที่แล้วเจ้าฝันได้อีหยังก็กินผู้เดียว
กินต้มปลาผู้เดียว
เอายกไว้ก่อนเจนุช
ยกแน่เจ๊ยก
เออฝันว่าจังไดก่อนจังว่าถือผู้เดียวนี่
กินต้มปลาผู้เดียว
กินต้มปลาผู้เดียว อย่าว่ากินผู้เดียวเด้องวดนี่เอาไปเสี่ยงใหม่เด้อ
เดี๋ยวมื้อแรกเอาไปเสี่ยงเอาไปนอน
แต่ว่ามักน้ำเจนุชคือ45เพราะว่าตรงกัน45กับ46นี่งามอยู่ แล้วก็เจวอก็มาได้เจวอมาขอได้45ด้วยเนาะวงเว้นเนาะ มันแม่นมากกับสีตัวนี้ล่ะนี่
โอเคครับ
เห็นบ่ ได้บ่ค่ะ
ได้ ทั้งที่ไป
ตั้งนั้นได้บ่
บอครับ
เบิ่งให้นำแน่
โอเคนะครับ
เอาทางพี่เด้อทางพี่
โอเคนะครับ
ได้บ่โอปอ
ไม่
นี่พี่น้อง
เอาหันมาทางนี้นะคะแป๊บนึง เจนุชไป เบิกทรัพย์ขอทางพี่แป๊บเดียว
เบิดทางนู้นกันเออ
ข่อยบ่เอา
เอาตามนั้นนะครับพี่น้อง
เจนุชเจนุชขอ
ครับอันนี้ก็เป็นแนวทางของเจนุชนะ FC นะกับเบิกทรัพย์นะครับผมรอบก่อนก็ตรงกันนะครับคือ 13นะครับรอบนี้ก็ได้คนละตัวแต่เฉียดๆกันไปนะฮะ ยังไงก็ถ้าชอบของใครก็ลองพิจารณาดูนะครับผมแนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะ FC นะครับคงใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังบรรยากาศสวยหน่อย FC เนาะ ครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมครับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ